ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพร ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้เมื่อ ข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา ประทานธรรมะ ชี้ทางสว่างแก่เราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย การแสวงหานี้ ลูกอาจเข้าใจว่า มันเป็นการเดินทางไปเรื่อยๆเพื่อเจอกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เจอกับสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของลูก และสิ่งต่างๆทั้งหลายนั้น ก็จะทำให้ลูกนั้น ได้เรียนรู้เข้าใจ ในสิ่งต่างๆทั้งหลายนั้น แต่แท้ที่จริง การแสวงหา ไม่ได้คู่อยู่กับการเดินทางอย่างเดียว เพราะชีวิตของมนุษย์เราทุกวันนี้1 วัน ก็ผ่านไป2 วันก็ผ่านไป เรา ก็เดินทางอยู่ตลอดเวลา ชีวิตของเราในแต่ละวัน แต่ละเวลา ไม่มีวันไหนเลย ที่จะเหมือนกัน อาจคล้ายคลึงกันบ้าง แต่กาลเวลาก็ผ่านไป คำพูด ความคิด การกระทำ ก็เปลี่ยนไปแล้ว และก็จะไม่เหมือนกันในสักวันหนึ่ง ชีวิตของเรา ก็เหมือนผู้ที่เดินทางอยู่ตลอดเวลา เราสามารถ ที่จะแสวงหา สิ่งต่างๆทั้งหลาย ด้วย ชีวิต ที่เราดำรงอยู่ วันนี้ เจออะไรบ้าง ถ้าเราเจอกับอะไร เรา ก็นำสิ่งนั้น มาไตร่ตรอง ทบทวน แล้วก็มองให้เห็นว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะสิ่งใด เกิดขึ้นมาแล้วเพื่อสิ่งใด แล้วเมื่อไหร่ มันนั้นจะดับหายไป ไม่ว่าเมื่อไหร่มันจะดับหายไป มันก็หายไปสักวันหนึ่ง วันนี้ ฉันเอง กระทำอะไรไปบ้าง เจอกับอะไรบ้าง ทุกๆกิริยาบถ ของมนุษย์เรา ทุกฉากทุกตอน ของชีวิตมนุษย์เรา ล้วนแล้วแต่มีสิ่งที่ ซ่อนเร้นอยู่ในการกระทำเสมอ ที่เรียกว่า ธรรมะ ชีวิตของมนุษย์เรา เจอธรรมะทุกวัน มีธรรมะทุกวัน ไม่จำเป็น ที่จะต้องเป็นการเดินทางเพื่อแสวงหาอย่างเดียว หากจิตของเรานั้น ได้เข้าถึงธรรมอย่างถ่องแท้แล้ว แม้สุนัขสักตัวหนึ่ง ที่ได้กระทำอะไรไปสักสิ่งหนึ่ง เราก็จะมองเห็น ความเป็นธรรมชาติธรรมดา สิ่งที่เป็นธรรมชาติ สิ่งที่เป็นธรรมะ ที่อยู่ในตัวของมัน แม้เราเจอใครสักคนหนึ่ง พูดคุยกับใครสักคนหนึ่ง เราก็จะเห็น ความเป็นธรรมชาติ ความเป็นธรรมะ อยู่ในสิ่งนั้นๆ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เรื่องหนึ่งสองเรื่องสามเรื่อง เราก็สามารถ ที่จะนำมา ค้นหา แล้วก็หาให้เจอ ธรรมะของมัน การแสวงหานี้ ไม่มีการแสวงหาใด ที่จะเท่าการที่ให้ใจเรา ให้จิตเรา เป็นผู้แสวงหา การเดินทางเพื่อแสวงหานั้น ก็จะดีอยู่ ไปในที่ต่างๆ พบเห็นสิ่งที่แปลกๆไป พบเห็น บ้านเมือง บุคคล ผู้คนเยอะแยะมากมาย ให้เราได้เรียนรู้ ก็เป็นการแสวงหาอีกทางหนึ่ง ที่ซึ่งก็ดีอยู่ แต่ การแสวงหาที่แท้จริงนั้น ให้จิตใจ ให้จิตข้างในเป็นตัวแสวงหา จึงจะเป็นการแสวงหาที่ สามารถใช้ได้ในทุกเวลา รู้ได้ทุกเวลา เห็นได้ทุกเวลา ไม่เหนื่อย ไม่ต้องเดินทางไปไหน เพราะการแสวงหานี้ ก็คือไป เพื่อเจอสิ่งต่างๆ แต่ชีวิตของมนุษย์เราในแต่ละวัน ก็เจอสิ่งที่ต่างกันไปเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์ ปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ เราก็เจอได้อยู่ทุกวี่ทุกวัน คำพูดที่ถูกใจ คำพูดที่ไม่ถูกใจ คนที่ทำถูกใจและไม่ถูกใจ สิ่งที่ชอบและไม่ชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นวนเวียนอยู่กับเราเสมอ เรานั้น อยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติ ก็คือสิ่งที่มัน เป็นไปอย่างนั้นของมัน เกิดขึ้นเอง ดับเอง เราก็อยู่กับธรรมชาติ เราก็คือธรรมชาติ รู้เห็นเหตุที่เกิดและเหตุที่ดับ เป็นธรรมดา จิตใจของเรา ก็จะเห็น เป็นธรรมะ อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าใครจะทำอะไร จะเกิดอะไร จะมีอะไร เราจะไปไหนทำอะไร ชีวิตทุกฉากทุกตอนของเรา สามารถที่จะนำมา เพื่อให้เป็น สิ่งที่สอนใจเตือนใจ เพื่อให้ได้รู้ได้เห็น ในสิ่งต่างๆทั้งหลายนี้ ให้เป็นไป เป็นบทเรียน เป็นความรู้แก่เราได้ เสมอไป ฉะนั้นวันนี้ ให้ลูกทั้งหลาย เข้าใจการแสวงหาตัวเอง แสวงหาในที่ต่างๆ แล้วก็ให้เข้าใจ ตัวเอง การแสวงหาในจิตในใจของเรา นั่นแหละ คือสิ่งที่ควรจะกระทำ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนให้เรามีสติ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนให้รู้ ว่ากระทำอะไรอยู่ เข้าถึงสิ่งนั้นๆ ตลอดเวลา เราก็จะเปรียบเสมือนผู้ที่แสวงหา เราก็เจอสิ่งต่างๆตลอดเวลา วันนี้ก็ขอฝากธรรมะนี้ไว้ แก่ ลูกทุกคน ให้จงพบความสุข ในการแสวงหา และให้จงพ้นจากความทุกข์ในการแสวงหา ตลอดไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน สาธุ